สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี บี เอ เอ็กซ์ ดอท เอ ไอ นะครับ วันนี้ผมเซียนกัปตันนะครับ จะมาแนะนำสูตรรูเล็ตนะครับผม โอเคเข้ามากันเลย ผมจะเลือกห้องเล่นแนะนำนะครับ อาร์ ที สามศูนย์สอง นะครับผม อาร์ ที สามศูนย์สอง ครับ เพราะว่าห้องนี้บอทเป็นคนแนะนำมานะครับผม โอเค เข้ามาในห้องเลย ผมมาด้วยทุน สี่ร้อย นะครับ วันนี้มาด้วยทุน สี่ร้อย ผมจะมาเล่นแบบ สอง โซนนะครับผม โอเค ตาแรกนะครับ สูตรให้เรามาที่โซน สอง และโซน สาม นะครับ ตานี้ผมลงทุนไป สองร้อย บาทนะครับผม รอลุ้นผลกันเลยครับตานี้ ตาแรกออกเป็นเลข สิบห้า นะครับผม ออก สิบห้า สิบห้า อยู่ในโซนที่สองนะครับ ตานี้ลงทุนไป สองร้อย บาทนะครับ ได้กำไรมา หนึ่งร้อย อ่ะ ออก สิบห้า ได้กำไรมาแล้ว หนึ่งร้อย บาท โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ตาที่สองครับผม สูตรให้มาที่โซนหนึ่งและโซนสองนะครับ ตานี้ผมใส่ไปอีกโซนละหนึ่งร้อยบาทครับ ลงทุนไปสองร้อยบาทครับ ตานี้ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตาที่แล้วนะครับ ออกหมายเลข สิบห้า นะครับ มันอยู่โซนที่สอง ตานี้ผมเลยคิดว่ามันน่าจะออกโซนเดิม ไม่ก็โซนที่หนึ่งนะครับ รอดูผลกันเลยครับผม ตานี้ การเล่นโซนที่สองนะครับ มันมีแบบว่าความเสี่ยงลดลงนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงน้อยลง สองในสาม นะครับ ซึ่งเป็นการลงดักไว้นะครับผม ตานี้ออกอะไรเนี่ย โอเคครับผม ตาที่สองออก สิบเก้า นะครับ ได้กำไรมาเพิ่มแล้ว หนึ่งร้อย บาทครับผม ลงทุนไป สองร้อย ได้กำไรมาเพิ่มอีกแล้วครับ หนึ่งร้อย บาท ตาต่อไปนะครับ ผมคิดว่า อืม มันอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ มันอยู่ที่โซนสองนะครับ ตานี้ผมเลยคิดว่ามันน่าจะมากกว่าเลข สิบเก้า นะครับ ซึ่งโซนหนึ่งมันเลขมันตัวเลขมันน้อยครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นโซนสองและโซนสามนะครับ ก็ตามบอทให้มาเหมือนกัน โซนสอง โซนสามนะครับ โอเค ตานี้ผมลงทุนไป สี่ร้อย บาทนะครับ เป็นการแทงทบ เพราะว่ารูเล็ต รีบเล่นรีบเอากำไรครับ อยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวชิปหายครับ ตานี้ลงทุนไปครับ สี่ร้อย บาทครับ มาลุ้นผลกันเลยครับ ตานี้ ตานี้ออกเป็นเลข สามสิบสี่ นะครับผม ตานี้ได้เป็น สามสิบสี่ ลงทุนไป สี่ร้อย บาท ซึ่งจะได้กำไรกลับมา สองร้อย บาทนะครับ ตานี้ ออก สามสิบสี่ ได้กำไรแล้วครับ ตานี้ลงทุนไป สี่ร้อย ครับ ได้กำไรมา สี่ร้อย บาทครับ วันนี้ นิ่มๆเลยเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ แอดไลน์เรามาได้เลยนะครับ ที่ แอด ไซเบก นะครับผม อี พี หน้าผมจะมาแนะนำเป็นโซนอื่นๆนะครับผม ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ